อยากให้ลูกติดวิศวะต้องวางแผนยังไง และใช้คะแนนอะไรบ้าง หลายคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่า ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไง มีการใช้เกณฑ์คะแนนแบบไหนบ้างนะคะ ต้องสอบวิชาอะไรบ้าง วันนี้เรามีคำตอบมาให้แล้วค่ะ โดยคณะวิศวะนะคะ เป็นคณะที่มีสาขาเฉพาะทางเยอะมากๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมเครื่องกลเป็นต้นค่ะ แนะนำให้น้องๆหาโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลายค่ะ อย่างเช่น การเข้าค่ายวิศวะของแต่ละมหาวิทยาลัยที่เปิดให้น้องๆระดับมัธยมศึกษาได้เข้าร่วม หรือว่าการเข้ากิจกรรม Open House ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เราไปเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเดียวนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือการหมั่นสำรวจสังเกตนะคะ ตัวเองว่าระหว่างที่เราทำกิจกรรมต่างๆ เนี่ยเราชื่นชอบไหม เราสนใจวิศวะในสาขาไหนบ้าง เพื่อที่จะทำให้เราสามารถตั้งเป้าหมายนะคะ แล้วก็เดินทางไปสู่เป้าหมายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดย TCAS ในปัจจุบันนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 รอบด้วยกันค่ะ แบ่งออกเป็น 4 รอบใหญ่ๆนะ แล้วก็ในแต่ละรอบเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะตัวของเขานะคะ มีเกณฑ์การรับเฉพาะของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยจะพาน้องๆมาดูกันว่า ถ้าเกิดสนใจอยากจะเข้าคณะวิศวกรรมนะคะ ในระบบ TCAS รอบ 1 2 3 4 เนี่ย มีลักษณะยังไงบ้าง เกณฑ์คะแนนในภาพรวมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยที่รอบที่ 1 นะคะ คือรอบ Portfolio ค่ะ รอบนี้แนะนำให้น้องๆรักษาเกรดเฉลี่ยนะคะ ให้มากกว่า 3.25 ค่ะ รวมถึงต้องให้ความสำคัญนะคะกับ GPA หรือว่าเกรดเฉลี่ยรวมในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยค่ะ กลุ่มสาระที่สำคัญสำคัญนะคะ ได้แก่กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะ ของสายวิทย์ก็จะแบ่งออกเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะ แล้วก็กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศค่ะ โดยจะต้องให้เกรดเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 3.00 ขึ้นไป รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ การสร้างผลงาน การเข้าร่วมการแข่งขัน คอยเก็บภาพถ่ายเอาไว้นะคะ แล้วก็เกียรติบัตรรางวัลต่างๆเนาะเพื่อที่จะได้เอาไปใส่ใน portfolio ของเราได้ค่ะ รอบที่ 2 โควต้านะคะ เหมาะสำหรับน้องๆ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่กำหนด หรือว่าโรงเรียนทำ MOU กับมหาวิทยาลัยเอาไว้นะคะ หรือเรียนอยู่ในโครงการพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น โครงการจุฬาชนบท โครงการผู้ที่มีความสามารถดีเด่นทางด้านกีฬา ซึ่งส่วนใหญ่ในรอบที่ 2 นะคะ จะขอเกรดทั้งหมด 5-6 เทอมค่ะ คะแนนสอบในวิชา TGAT TPAT 3 A-Level ในวิชาคณิต 1 นะคะ เคมี ฟิสิกส์ และก็ภาษาอังกฤษค่ะ และก็อาจจะมีการสอบประเมินสมรรถนะหลัก และก็สมรรถนะเฉพาะด้านตามแต่ที่มหาวิทยาลัยกำหนดด้วยนะคะ แนะนำให้น้องๆติดตามข่าวสารจากทางประกาศของมหาวิทยาลัยในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยค่ะ หรือว่าติดต่อสอบถามกับคุณครูแนะแนวที่โรงเรียนก็ได้เช่นกันค่ะ ถัดมาที่รอบที่ 3 รอบ admission นะคะ รอบนี้เนี่ยจะใช้คะแนนสอบกลางจากทปอ เป็นหลัก น้องๆจะต้องสอบในวิชา TGAT TPAT 3 A level คณิต 1 A level Physics นะคะ A level เคมี แล้วก็ A level ภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งน้ำหนักคะแนนนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ที่มหาวิทยาลัยกำหนดค่ะ แต่ว่าก็ขอแนะนำให้น้องๆนะคะ สอบให้ครบทุกวิชาที่พี่ได้บอกไปข้างต้นค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการติดมหาวิทยาลัยที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้น้องๆที่สนใจอยากจะยื่นในรอบ 3 ควรที่จะรักษาเกรดเฉลี่ยให้ไม่ต่ำกว่า 2.75 ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ รอบที่ 4 รับตรงอิสระ เป็นอีกรอบที่เปิดรับจำนวนน้อย แล้วก็เปิดแค่บางมหาวิทยาลัยเท่านั้นค่ะ ปีที่แล้วเปิด ปีนี้อาจจะไม่เปิดก็ได้ อยากให้ทุกคนคอยอัปเดตข้อมูลกันอยู่เสมอ ซึ่งในบางมหาวิทยาลัยนะคะ อาจจะใช้คะแนนสอบใช้เกณฑ์สอบเนี่ยที่เหมือนกับในรอบที่ 3 ค่ะ และก็อาจจะมีบางวิชาที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ พอน้องๆรู้แล้วว่าอยากเข้าคณะอะไรนะคะ และคณะที่ตัวเองสนใจมีเกณฑ์การสอบเข้ายังไงบ้าง ก็อย่าลืมวางแผนการเรียนกันด้วยนะคะ พี่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการติดมหาวิทยาลัยในคณะที่เราต้องการมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับน้องๆ และผู้ปกครองที่กำลังมองหาที่เรียนพิเศษอยู่ และอยากเรียนสดตัวต่อตัวกับติวเตอร์นะคะ ขอฝาก Uniprep Tutor เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากที่เราจะเป็นสถาบันกวดวิชาแล้วเนี่ย เรายังมีระบบโค้ชส่วนตัวคอยดูแลน้องๆนะคะ คอยให้การปรึกษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา การวางแผนการเรียน รวมถึงเรื่องของอาชีพด้วยค่ะ เราก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับน้องๆและผู้ปกครองที่สนใจ สามารถติดต่อมาปรึกษาก่อนได้ค่ะที่ Line @unipreptutor แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย